สาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้พื้นของเราร่อนนะครับ เกิดจากอะไรแล้วเรามีวิธีการในการแก้ไขปัญหายังไง เดี๋ยวเรามาชมกันคลิปนี้ครับอาการร่อนของพื้นเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ แต่ว่าสาเหตุหนึ่งเลยที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้แล้วก็ทำให้เกิดอาการร่อนได้บ่อยเนี่ยก็คือการที่พื้นโครงสร้างของเรามีลักษณะมันหรือว่าลูบน้ำปูนไว้แล้วเราก็เทคอนกรีตใหม่ทับหน้าไปเลย ซึ่งก็จะทำให้พื้นโครงสร้างกับพื้นคอนกรีตใหม่ที่เราเททับหน้าไปไม่เกาะกัน ทีนี้แล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไง เริ่มต้นโดยการสกัดผิวหน้าให้มีความหยาบแล้วก็ถี่มากพอครับ ก็จะช่วยเพิ่มการยึดเกาะของพื้นใหม่ที่เราจะเททับหน้าไปได้ดียิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดเอาคราบสิ่งสกปรกฝุ่นต่างๆที่อยู่บนผิวหน้าเนี่ยออกไปให้หมด เพราะว่าตัวนี้ก็จะกลายเป็นฟิล์มบางๆระหว่างโครงสร้างกับพื้นใหม่เช่นกันครับ สำคัญเลยนะครับ จากนี้เราก็สามารถที่จะทำการติดตั้งพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายตามขั้นตอนไปได้ปกติเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจจะทำพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายนะครับ ยังไงถ้ามีข้อสงสัยในเรื่องอื่นๆนะครับ ต้องการจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทาง Facebook Fanpage พื้นคอนกรีตพิมพ์ลายสโตนบิลครับ หรือว่าสายด่วน ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ